สวัสดีค่ะ นี่เป็นถ้วยที่2นะบอกได้เลยว่าครูบุตรเนี่ยนะอันแรกก็หยดไปแล้วนะคะ1หยดนะบอกได้เลยว่า เพิ่มรสชาติได้สุดยอดมากๆกับนะคะตัว Lemom นะคะตัว Lemom นี่บอกเลยว่าสรรพคุณสุดยอดมากๆนะคะเขาเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาตินะจากมะนาวจาก Lemom นะคะ Lemom จากสหรัฐนะคะบอกเลยว่ามันเป็นด่างนะไม่ใช่เป็นกรดมันทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วช่วยบำบัดเราได้หลายอย่างเลยนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะสูดดมเนี่ยก็ทำให้เราหายปวดหัวอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญนะมันเหมือนดีท็อกเลยเราทานเข้าไปเนี่ยเนาะเราจะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นตอนเช้าคุณบุตรก็ใส่กาแฟก็ใส่ Lemom ไปหน่อยบอกว่าสุดยอดมากๆแล้วทานอาหารคุณก็ใส่แต่ยังไม่เคยทานกับขนมหวานบอกเลยว่าวันนี้ทานกับขนมหวานนะสุดยอดมากๆเนี่ยนะคะขนมหวานเนี่ยทำเองนะคะพี่สาวทำก็ใช้พวกไอ้สีเป็นสีม่วงๆก็ใช้ดอกอัญชันนะคะแล้วบอกเลยว่า พอใส่ Lemom แล้วรสชาติดีมากๆแล้วมันดีต่อสุขภาพเราไงคะเพราะว่า มันมีวิตามินซีเยอะแล้วก็บอกว่าเข้มข้นมากนะคะ1หยดเนี่ยเท่ากับชา28ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราเพียงทาใส่เพียง1หยดพอนะแต่บางทีมือเราก็หล่นลงไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะมันพูดง่ายๆว่าเราทานวิตามินซีทุกวันเราช่วยให้สุขภาพนะไม่ว่าจะเรื่องการขับถ่ายแม้กระทั่งผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นถ้าคนที่แบบมีอายุมากขึ้นเนี่ย เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยนะมันตายล้านเซลล์ไม่รู้มันจะเกิดกี่เซลล์เพราะเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าวิตามินซีเนาะพูดง่ายๆมันเข้มข้นก็คือ Lemom ของเรานะคะก็คือตัว oil ตัวนี้ค่ะที่สกัดจากธรรมชาติจริงๆนะแล้วก็การันตีเลยนะคะว่าสุดยอดจริงๆเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาติย้ำนะคะมันช่วยบำบัดเราได้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติค่ะนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพเลยนะคะ